กรณีที่เขายังเล่น TikTok ไม่เป็นหรือเป็นมือใหม่และเป็นเพื่อนของเราหรือว่าคนที่เรารู้จักให้แชร์ไลฟ์นะคะขอบคุณค่ะพี่อ้อยนะคะสำหรับหัวใจส้มนะคะให้แชร์ไลฟ์ของโค้ช เอ โอ วาย เนี่ย ไปเลย นั่นเป็นประโยชน์กับเขาอย่างแน่นอนเพราะมันมีในกรณีแบบนี้เยอะมากๆ มันมีในกรณีแบบนี้เยอะมากๆมีพี่คนหนึ่งไม่รู้ใครก็ไม่รู้แชร์ไปแล้วเขาจะพูดถึงนายหัวช่างบ่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเคสที่แบบว่าเออมันมันเป็นเคสที่แบบว่าอธิบายพี่ฟังง่ายอ่ะนายหัวช่างไม่ได้รู้จักโค้ช เอ โอ วาย แล้วนายหัวช่างเนี่ยเป็นวิศวกรแล้วก็มีเปิดร้านมินิมาร์ทแล้วก็ไปทำ seller หมายถึงว่าเอาให้คนไปสามารถเออ seller ไปสามารถขายของเขาได้อ่ะ แต่เขาไลฟ์สดไม่เป็น เขาไม่เคยไลฟ์สด เขาเนี่ย เข้ามาดูโค้ช เอ วาย จากการแชร์ใครก็ไม่รู้แชร์ไปแชร์มั่วไปเลยอ่ะกดแชร์แบบนี้ค่ะเนี่ยกดแชร์แบบนี้แชร์ในแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็กดมั่วเห็นไหมคะกดแชร์ตุ๊ดๆๆไปเลยแล้วเขาก็เลยเข้ามาดูตามแชร์นั่นแหละ เราเข้ามาดูตามที่คนนั้นแชร์ซึ่งมาเจอโค้ช เอ วาย สอนเรื่องของป หนึ่งพอดีแล้วเขาไม่กล้ากดปุ่มไลฟ์สด เขาเรียนอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าเขามานั่งเรียนนั่งจดอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาไปไลฟ์สดเองพี่เชื่อไหมแค่ครึ่งเดือนที่เขาไลฟ์สดอ่ะเขามียอดขายเพราะว่าวันนั้นเขาพูดถึงเรื่องคนพูดถึงเรื่องของถ้าเรามีธุรกิจของตัวเองเรามีกิจการร้านค้าเป็นของตัวเองแล้วพี่รอให้ลูกค้าเข้าร้าน วันนั้นคนพูดเรื่องนี้พอดี พี่จะเสียโอกาส ร้านอื่น พี่จะเสียโอกาสร้านอื่นถ้าพี่ไม่เอาธุรกิจของพี่ยัดเข้าในออนไลน์ ถ้าพี่ไม่เอาธุรกิจของพี่ยัดเข้าในช่องออนไลน์ พี่จะเสียโอกาสพี่รอให้ลูกค้าเข้าร้านใช่ไหมเมื่อพี่รอให้ลูกค้าเข้าร้านแต่คนอื่นเขาเอาธุรกิจของเขายัดใส่ช่องทางออนไลน์เขาจะขายได้สองทางและในออนไลน์ถ้าเรากล้ากดปุ่มไลฟ์สดแล้วเราเอาสินค้าของเราหรือผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะ หรือร้านของเราเข้ามา เข้ามาอธิบายเข้ามาโฆษณาเนี่ย ผ่านไปผ่านมาเนี่ยคนผ่านไปผ่านมาเป็นพันคนวันเป็นพันคนเป็นหมื่นคนแต่ถ้าพี่รอให้คนเข้ามาร้านของพี่มาซื้อของเดินเข้ามาเนี่ย ไม่ถึงร้อยคนเขาบอกว่าเนี่ยเขาเก็ตเลยอ่ะพี่เชื่อไหมแค่สิบห้าวันอ่ะเขามียอดขายสี่แสนกว่าบาท และเขาสามารถไลฟ์สดเนี่ยทำรายได้ จากของขวัญเนี่ย แสนกว่าเพชรประมาณหมื่นกว่าบาทเขามาแบ่งปันในห้องนี้เลยอะนะคะเขามาแบ่งปันในห้องนี้เลยซึ่งโอ้โหเราโค้ชเชิญเขาขึ้นมาพูดอะเขาพูดแบบนี้เลยอะนะคะเขาพูดแบบนี้เลยอะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า เรานี่ดีใจมากเลยเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครแชร์ หาไม่เจอว่าใครแชร์ค่ะยังไม่รู้เลยค่ะว่าใครแชร์อยู่ตอนนี้หาหาไม่หาตัวไม่เจอ เพราะฉะนั้นพี่สามารถกดแชร์ได้เลยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเขาบางคนบอกกลัวโดนด่าค่ะนะคะถ้าจะด่าให้มาด่าโค้ช เอ โอ วาย แต่โค้ชรับรองว่าใครก็ตามที่เจอโค้ช เอ โอ วาย เนี่ยใครก็ตามที่มาเจอช่องนี้โค้ชบอกเลยว่าเขาจะขอบคุณพี่เขาจะไม่ด่าพี่หรอก